ใครที่กำลังลุ้นๆอยู่กับราคา iPhone สิบเจ็ด Series นะครับที่มีข่าวลือออกมาว่าจะแพงขึ้นเนี่ย วันนี้อาจจะมีข่าวดีครับ เพราะว่าการคาดการณ์ล่าสุดจาก JPMorgan เขาบอกใบ้ถึงอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ ใช่ครับ คำถามใหญ่ที่คาใจกันอยู่ตอนนี้เลยก็คือ ตกลงแล้ว iPhone สิบเจ็ด เนี่ย จะแพงขึ้นจริงหรือเปล่า เอาละครับ และจากข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาเนี่ย ดูเหมือนว่าข่าวดีกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ เพราะว่าการขึ้นราคาแบบก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เออ อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงครับ โอเค งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าตัวเลขจริง ๆ ที่ JPMorgan เขาคาดการไว้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว ส่วนใหญ่ถือว่าดูดีเลยนะครับ รุ่นธรรมดากับรุ่น Pro Max เนี่ย ราคาน่าจะนิ่ง ๆ เท่าเดิม แต่จุดที่น่าสนใจจริง ๆ เลยนะ มันอยู่ที่ สอง รุ่นตรงกลางนี่แหละครับ คือรุ่น Pro ที่ดูเหมือนจะขยับราคาขึ้น กับการมาของรุ่นใหม่อย่าง iPhone สิบเจ็ด Air งั้นเรามาเริ่มเจาะกันที่รุ่น Pro ก่อนเลยดีกว่า ที่ว่าราคามันสูงขึ้นเนี่ย เอ๊ะ แล้วมันจะคุ้มค่าจริงหรือเปล่า มาหาคำตอบกันครับ ก็อย่างที่เห็นในตารางเมื่อกี้นะครับ รุ่นเดียวเลยที่มีการคาดการณ์ว่าจะปรับราคาขึ้น ก็คือเจ้า iPhone สิบเจ็ด Pro นี่แหละครับ ตัวเลขกลมๆ ที่คาดกันก็คือบวกไปอีก หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับ ฟังดูเผินๆ อาจจะรู้สึกว่าโหเยอะเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องจริงมันมีอะไรมากกว่านั้น และนี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญเลย เพราะว่าความจุเริ่มต้นของรุ่น Pro เนี่ยเขาคาดกันว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเลยนะครับ คือจากเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ในรุ่นก่อนหน้า ขยับไปเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ใน iPhone สิบเจ็ด Pro ครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บราคาที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ย มันก็เลยดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ คือมันไม่ใช่แค่การขึ้นราคาลอยๆ นะ แต่เหมือนเราจ่ายเพิ่มเพื่ออัปเกรดสเปคที่มันดีขึ้นแบบชัดเจนเลย เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องของรุ่น Pro แล้ว ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องจับตาดูกันให้ดีเลย นั่นก็คือการมาของรุ่นใหม่อย่าง iPhone สิบเจ็ด Air ครับ สำหรับเจ้า iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมาแทนที่รุ่น Plus ที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือคาดกันว่าจะมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ แถมสเปคก็อัปเดตขึ้นด้วย ซึ่งตรงนี้แหละครับคือตัวแปรสำคัญของเรื่องราคาเลย มันก็เลยทำให้ราคาของรุ่น Air ตอนนี้ ยังมีความเป็นไปได้อยู่ สอง ทางครับ คือ หนึ่ง อาจจะคงราคาเดิมไว้ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ เท่ารุ่น Plus หรือ สอง อาจจะขยับขึ้นมานิดหน่อยเป็น เก้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ ก็เพื่อสะท้อนต้นทุนของดีไซน์ใหม่นั่นเองครับ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญทั้งหมดจากการคาดการณ์ครั้งนี้กันอีกสักรอบนะครับ ประเด็นหลักๆ ที่ต้องจำเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง รุ่น Pro แพงขึ้นจริง แต่ก็ได้ความจุเพิ่มมาเป็น สอง เท่า สอง รุ่นใหม่ที่ชื่อ Air จะเข้ามาแทนที่รุ่น Plus เดิม และ สาม รุ่น สิบเจ็ด ธรรมดากับ สิบเจ็ด Pro Max เนี่ย ราคาน่าจะยังนิ่ง ๆ เหมือนเดิมครับ และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า การที่เราต้องจ่ายเพิ่มขึ้น แต่ว่าได้ความจุมาเป็น สอง เท่าแบบนี้ เรายังควรจะเรียกมันว่าการขึ้นราคาอยู่ไหม หรือจริง ๆ แล้วมันคือความคุ้มค่าที่เพิ่มขึ้นกันแน่